เออเออ
เบรก
เออ
โอ้ยมันธรรมดาเว้ย ฟันกระโปงเลยเว้ย
กินด้วยเนี่ยเอ้า
ดูหก นั่นหกแล้วกูว่าแล้วนะ
เรียบร้อย
เจมกูเลยอ่ะ
ขอโทษ
เฮ้ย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  มันขึ้นแบบนี้นะ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JMNT
หวัดดีดิตะมวนหวัดดีหน่อยหวัดดีครับยัง โอเค แค่นี้พอ
วันดีแบบรุ่นใหญ่ก็วันนี้นะครับผมเป็นเรื่องงามยามดีอีกแล้วที่เราได้ออกมาข้างนอกเนาะเมื่อวานเป็น
ใช่ ใช่
เฮียอะไรพี่
เอ้า
เมื่อวานเป็นไร
ว่าอะไร
เมื่อวานเป็นไร
ฮะ
ถึงไม่มา
เออมันก็ดีว่ะ
เอ้า
ไม่มีปัญหาอะไร
อะไรอ่ะ
แต่วันนี้หนูไม่ได้พาตะมวนหรอกหนูกลัวตะมวนช็อกแต่ว่าเดี๋ยวตะมวนนั่งในรถไปด้วยกันแ
ว่า
เอ้า
ต่วันนี้จะมาเท่ากันไงพี่อ่ะ
ค่าเท่ากันนี้ ค่าเท่ากัน
ได้ไง
ก็มาด้วยกันเนี่ย
คือว่าวันนี้นะครับผมจะทำ challenge ในนี่มีหลายๆคนทำแหละแต่ว่ากูก็อยากทำแต่ว่าของกูแปลกกว่าคนอื่นคือกู drift ในทุ่งนาในอะไรเลย
ทำยังไงก็ได้อย่าให้ป๊อปคอร์นหกอะแค่นั้นแหละ
ใน
กูไม่กล้าโยนลงเว้ย โยนไม่ได้รับไม่ได้ฟันกูไม่มี
คืออะไร
ที่ลายของ
เอานี่เอาโยนนะโยนนะ เอา ก็ผมมีของรางวัลได้มันทำได้ผมจะให้มัน 1,000 บาทนะครับผมใน
เอา
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มึงเอาถุงดำมาไหมอ่ะ
ระยะเวลา5 ถึง 6 นาทีจะให้มัน 1,000 บาทถ้ามันทำได้โดยที่มันไม่หกเลอะเทอะในรถกู
แล้วตะมวนอ่ะแล้วตะมวน
เดี๋ยวให้เหล้าขวดหนึ่งถ้าทำได้อะ อะไร ซื้อผ้าสวยๆอย่างนี้ซื้อที่ไหน
ใช่ ซื้อกระปาม
แต่ว่าซื้อใน IG คือนนทวัฒน์โคตติ้ง ไม่ต้องใส่หรอกถ้ามึงทำอย่างนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่ฉีกอะไรเยอะขนาดนั้น
เอาออกไปเลย
กูจะจอบแทน
โอเคไปขึ้นรถ
นะครับผมไปเสื้อสวยๆอย่างนี้ซื้อได้ที่นนทวัฒน์ NT Clothing นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วเราไปขึ้นรถกันเลย
มีทุกอย่างอะรอง
ในมุม GoPro
เท้าอะไรเงี้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้ว ดูกูคาดไว้ไว้ทุกคนถ้ามึงทำได้ในระยะเวลา5ถึงห้ามให้มัน6อ่ะถ้าเจอคือมึงไม่ได้แล้วแต่ถ้ามันไม่6กูให้มึงเลย1,000
โอเค
โอเค1 2 3 เราไปกันเลย
แต่ก็ ต้องกินไปด้วยใช่ไหมแบ่งได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ แบ่งได้ข้างหลังก็ได้เนี่ยแต่งตัวหล่ออยู่ข้างหลัง เริ่มกันเลยนะครับผม
เฮียพวกบ้าเฮียเล่นเฮียอะไรไม่รู้เรื่องใช่ที่ดิบมันเนี่ยไอสัตว์มีแต่ป่ามัน โอเคเอา รอดูเอาใครจะตายก่อนเนาะ รอดูครับทุกคน
ตะมวนตะมวน
ว้า ไอ้เหี้ย อุ้ยดูมันขับ
ระวังหลุมนะพี่เจมึงระวังดีๆมันมีเผื่อมีหลุม
โอ้โหเจอหินมากกว่าโอ้โห โดนหินอะไร
พี่เจมส์วันนี้มึงกินไปด้วยดิมึงกินไปด้วยดิเดี๋ยวขี้โกงกู
กูไม่ได้ขี้โกงพี่เจมส์ โอ้
ไป
ตะมวน ตะมวน เฮ้ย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 
แล้วก็
อะไรมึงเอาเจริญนะเอา เชี่ย โอ้
โอ้โอ้ ว้าว ตะมวน ตะมวนเออเออ
ไม่กลัว เบรก
เออ
โอ้ย
โอ้ย
ฟันขโมงเลยเว้ย
เฮ้ยเบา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 
อุ้ย โอ้โห ดูมันทำ โอ้โห เชี่ยสงสารรถเว้ยสัตว์ อะไรเอา พ่อแม่พวกมึงดูอยู่ก็เอาเจริญนะเอา
เดี๋ยว
ช่วยกินหน่อยช่วยกินหน่อย
เอาไปอกนะเอาไปอกนะ
เออไม่หกไม่หกไม่หก
ไม่เอา เฮ้ยคลองไป
รถมารถมารถมากูจะอ้วกไอ้เหี้ย
ไหนรถมา โอเคทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีของดีมาแนะนำทุกคนอีกแล้วนะครับผมที่เขามาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผมแต่ดีจริงๆนะครับผมกับเกม Demon Slayer นะครับผมได้ลองเข้าไปลองเล่นมาแล้วนะครับผมภาพแสงสีเสียงของเขาเนี่ยสุดๆเลยนะครับผมทุกคนดูนี่ภาพของเขาเนี่ยคมชัดมากเลยนะครับผมแล้วผมจะบอกก่อนนะว่าตัวคูณเขาเนี่ยมากกว่า10เท่าแน่นอนนะครับผมฟังแค่นี้ก็ชื่นใจกันแล้วใช่ไหมครับตามไปที่นี่เลยนะครับผม @jackpot 800นะครับผมและที่สำคัญของ @jackpot 800นะครับผมเขายังมีระบบสุดเจ๋งของเขานะครับผมอย่าง Member VIP นะครับผมที่เขาพร้อมมาบริการอย่างดีนะครับเพื่อตอบแทนสมาชิกทุกท่านนะครับผมเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับสนใจนะครับผมก็แอดไปที่ @jackpot 800นะครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะ @jackpot 800ครับผมจะบอกเลยนะครับผมทุกคนไม่ควรพลาดนะครับผมตามไปที่ผมบอกเลยนะครับผม @jackpot 800ครับ ไป
เฮ้ยเบาเบาเดี๋ยวมันเลยขึ้นไปนู่น
เลยเหรอ
มัน
มันเลยได้นะตะมวน
มีคนไม่กลัวเห็นไหมข้างหลังเห็นป่ะ
ตะมวนนี้ตะมวนนิ่งจังวะ
เออน้ำมันไม่กลัว
เรียกพี่ปามนี่ยี่กูกลัวว่ะ
เฮ้ยโดนหินแล้วมึง เบรก
พังแล้ว
เป็นไงบ้าง
มึง ขับอะไรอย่างนั้น
มาดูตะมวนดิตะมวนโคตรนิ่งอ่ะเออตะมวนไม่กลัว
ไอ้มอสเป็นไง เอาดิ
เออ ไปกันต่อไปกันต่อ
ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรกันน่ะ เหี้ยขับโคตรจังไรอ่ะ
ดิฟไปเลย
ไอ้เหี้ยพี่จิมมึงขับเหี้ยอะไรอย่างงี้วะเนี่ยกูกลัวนะเว้ย กูจะอ้วกไอ้เหี้ย ตะมวนมันเวียนหัวนะเว้ยกินเว้ยเนี่ยเอ้า
นั่นหกแล้วกูว่าแล้วนะ
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูว่าหกจนได้เลย
โอ้เต็มหลังกูเลย
เออ เล็กเลยทีนี้มึงหมดแน่เงินพัน แน่โยนหกแล้ว เลอะเทอะไปหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าหลุดแล้วไอ้เหี้ยกูนึกว่ารถหลุดไอ้เหี้ย
โอ้โหดูมันขับ
นี่กูจะอ้วกจริงนะครับทุกคน
ไปไหนต่อ
จะอ้วกจริงๆเลยนะฮะเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะ น้องๆครับห้ามเล่นเลยนะของพวกนี้อันตรายกูบอกให้มึงดูฝุ่นข้างหลังนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยพี่เจเบา
มันออกแล้ว โห กูสงสารรถเว้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยเต็มหลังกูเลยเหนียวไปหมดเลยตะมวน
ดูดิเลอะเทอะหมดเลยอ่ะ
โอ้
ยังไงดีวะเนี่ย
เลอะหมดเลย
หกเลอะเทอะหมดเลยเนี่ย
หกเละเลย
นะ
เต็มรถเลยตะมวนบอกเอาไอ้ห่ามึงอดแล้ว1,000อะ
อดแน่เงินพัน
อีกรอบหนึ่งตะมวน ไหวอยู่นะ
ใช่
ชิวไหม
พร้อมมั้ยเนี่ย
จะเป็นอะไรจะอ้วก
แต่มึงเดี๋ยวถ้ารอบนี้ทำไม่หกได้ให้อีก500
ได้500ใช่ไหมไม่ได้ 1,000
ใช่ถ้าไม่หกนะ
เจ๊เหี้ยแต่กูจะอ้วกจริงๆว่าขนมคุยนี่ก็หวาน
มึงทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ หมดเลย เก็บมาใส่ก่อนเก็บมาใส่ ได้เล่นต่อจะได้เล่นต่อไม่ใช่มึงทำอย่างนี้สิ
ดูดิ
มันหกหมดสิ
เต็มกูเลยอ่ะ
ขอโทษ
อันนี้เอากระมังมา
เต็มละมวน อันนี้ดีได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมึงมือมึงอ่อนปะเนี่ยมึงแข็งแรงอยู่ปะ
ไอ้มันไม่ทันได้เล่นไหนอ่ะ
เอาหนึ่งสองก็ไป
อุ้ยกูคัน
ไปกันต่อครับ
เฮ้ยตะมวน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  ไอ้เจมเบา
เป็นไง
พังหมดแล้วรถ
พังซื้อใหม่แค่นั้นนะ
แม่รวยซะด้วย
ไป กันเลย
นี่นะครับ เฮ้ยเบาเบาหลุมลึก หลุมลึกหลุมลึก
ครับหมุนดิฟ ดิฟครับ
โอ้ย
นี่รอบสุดท้ายแล้ว
เป็นไง
ฝุ่นก็ตก
จะอ้วก ไอ้สัตว์แม่งสาดไปข้างหลังไอ้เหี้ยตะมวนบอก โอ้ยเหี้ยเลอะกู
เต็มกูเลยอ่ะ
ขอโทษ
เฮ้ยสบายดีว่ะ
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งจะอ้วกจริงอันนี้
เอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบเดียวรอบสุดท้ายแล้วครับกลับบ้านเลย
ไหนลงมาหน่อย ไอ้เจมันจะตายเอา
จะอ้วกไอ้เหี้ยมึง
โอ้โห ไอ้เหี้ยใส่กระสอบมา กินไหม
แล้วดูเสื้อดิเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหม็นเนยหมดแล้วเนี่ยตัวกูเนี่ย
เดี๋ยวมองเป็นไง
สบายดี
แล้วรัดอะไร
ฮะ
ก็รักอะไรเลื้อนอย่างนั้นน่ะ
อีกรอบนึงรอบสุดท้ายมา เนี่ยมันยังเหลืออยู่เนี่ย
มึงพาตะมวนไปเลยให้ตะมวนนั่งหน้าแกไม่กลัวไอ้เหี้ย
เออตะมวน ตะมวนนั่งหลังแหละเอาไปลุย
วนนั่งหลังนะ
ปิดกระจกด้วย
ไป
ไงก็อย่าเหยียบหินนะมึงรถจะพัง
ได้ครับ
ได้ รถโดนหินโดนอะไรไปมันก็พัง เฮ้ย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  รถมันขึ้นแบบนี้นะ
ตะมวนเลย ไป
มึงจะขึ้นจะแข่งแบบนั้นอยู่